คิ้วหนาหรือคิ้วบางต้องเลือกแบบไหนให้เข้ากับใบหน้าดีครีมจะใช้ สาม ปัจจัยหลักๆในการเช็คนะ ปัจจัยแรกคือให้วัดความยาวของหน้าผาก ถ้าเรามีหน้าผากยาวกว่า mid face และ lower face ให้เลือกข้อ A แต่ถ้าหน้าผากแคบกว่าส่วนอื่นๆ ให้เลือกข้อ B ปัจจัยที่ สอง วัดระยะห่างระหว่างคิ้วและดวงตา ถ้าเราเป็นคนที่ระยะคิ้วและตาอยู่ห่างกันนะให้เลือกข้อ A แต่ถ้าของใครชิดกันให้เลือกข้อ B และปัจจัยสุดท้ายคือขนาดของดวงตา ถ้าตาโตให้เลือกข้อ A แต่ถ้าตาเล็กให้เลือกข้อ B ซึ่งถ้าผลลัพธ์ของเรามี A มากกว่าแบบ สอง ใน สาม อะไรเงี้ย แสดงว่าเราอาจเหมาะกับคิ้วหนามากกว่านะ เพราะคนที่เลือก A จะมีหน้าผากกว้างแล้วก็ช่วงเปลือกตากว้าง พื้นที่ส่วนบนก็เลยจะดูโล่งมากๆ ซึ่งคิ้วหนาก็จะไปเติมพื้นที่ตรงนั้นให้ดูไม่โล่งเกินได้ แล้วก็คนที่เลือก A จะตาโตด้วย คิ้วหนาก็จะช่วย balance กับความโตของดวงตาให้ดูเด่นมากขึ้น ยกตัวอย่างอย่าง ไอ ยู หรือไอรีนก็จะชอบเขียนคิ้วให้ดูหนามากกว่า เพราะใบหน้าเอนไปทางข้อ A มากกว่า ส่วนคนที่ผลลัพธ์เอนไปทางข้อ B มากกว่า จะเหมาะกับคิ้วบาง เพราะพื้นที่ส่วนบนมันดูแคบอยู่แล้ว ถ้ายิ่งไปเขียนคิ้วหนาๆอีกก็จะทำให้ดูแน่นกว่าเดิม แล้วก็เรื่องไซส์ตาด้วย คนที่เลือก B จะเป็นคนตาเล็กใช่ปะถ้าเรายิ่งไปเขียนคิ้วหนา มันจะยิ่งกลบดวงตาให้ดูเล็กยิ่งกว่าเดิม เหมือนแบบโฟกัสจะขึ้นไปอยู่ที่คิ้วหมดเลย ดังนั้นคิ้วบางก็จะช่วย balance กับตามากกว่า ตัวอย่างคนที่เหมาะกับคิ้วบางก็อย่างเช่นหนิงหนิง เพราะคิ้วกับตาชิดกันเกินไป การปรับทรงคิ้วให้บางลงก็จะช่วยลดความแน่นบริเวณนั้นได้